สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ตำซั่วค่ะตำซั่วกุ้งเนาะค่ะเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มีไข่ยางบักตูมนำแคบหมูนำ
มาแซมกันครับ
หนาว <laughs> หนาวหนาวหนาวกินตำบักหุ่งเสย
หนาวอีหลี ลมมันพัด
นั่งให้ดีนั่งให้ดี กินแล้ว กินแล้วสิไปขนข้าวค่ะข้าวข้างหลังได้เกี่ยวแล้วเด้อค่ะ เห็นบ่รถไถนารถข้าวเหล็ก สิขนข้าว
ฮะ ผมก็วันนี้ผมจะไปเอาเสื้อแขนยาวหนาว
น่าสิของแท้แล้วบัดเนี้ย
แม่ อันนี้หน้าหนาวเขาแล้ว เขาแบบ เขาแบบ เขาแบบหนาวคักๆ
น่าจะเข้าหน้าหนาวอีหลีแล้ว มันลม
อืม อุ้ยหนาว
เฟรมนอนนาจักมื้อแล้ว
สอง
บ่แม่นสาม
สาม
<laughs> สามคืนแล้วค่ะ บ่ได้กลับบ้านเลย
นอนอยู่นะ ห่มผ้าห่มกับเบิด ทุกมื้อเลยห่มผ้าห่ม หนาว
นอนเฝ้าข้าว
จะกลับน้ำก็ ก็ไม่ได้กลับ อืม
นอนนากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
น้ำเปล่าเขา
ปูดอง
ปูดองมันอ่ะ
อืม อืม แซ่บ
เดี๋ยวมื้อหน้าไปซื้อโอวัลตินมาชงอยู่
เป็นหยัง
หนาว
กินของอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวเนาะค่ะได้เกี่ยวข้าวขนข้าว แซ่บอยู่บ่กุ้ง
หืม
อืม
อืม
ลม
แฮ่งลงมาแฮ่งหนาวอ่ะ
ต้องไปนั่งพิงแดด
มานั่งอยู่ร่มบ่ไหว <coughs> น้ำหนัก หนาว
เส้นข้าวปุ้นนี่ก็ยาว ดีคัก
เหนียวจนสิยื้อบ่ถึง เห็นแล้วมันติดไข่ก็เลยกิน
มักไข่ ถ้าต้มแบบนี้มักแม่นบ่
ครับ ก็มักแบบต้มแบบให้มันสุกให้มันเบิดแล้วก็ ไอ้เฮ็ดแบบเอ่อเพื่อมัก
อืม เริ่มแล้ว
เผ็ด
แซ่บบ่เฟรม
เหรอครับ
อืม อืม
หืม
ดีดแท้ แสงก็สิเป็นวืบๆวาบๆ
เย็นมือไปเบิดแล้วนี่
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
อ้ายใช่จัง
ลมหนาว
อี ว้ายหนาว
เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิได้เห็นไอ้ ผิงไฟค่ะ นั่งกินอยู่กองไฟ
ถ้าไปอยู่บ้านญาติตอนนี้โอ้ย ต้องใส่เสื้อหนาๆ หนาวแรงแห้งอาบน้ำสู้ได้
น้ำเย็น ทำดีๆเฟรมทำดีๆให้ดีๆให้ดีๆลูก
เผ็ดอ่ะ
หนาวๆสิมันต้องกินหมูกระทะ
อุ่น
กินอยู่บ่แม่พากิน
ตื่น กินมื้อใดก็ได้
เฟรมกินได้ทุกมื้อแม่นบ่
อยู่ห้องอุ่นได้ บ่พวก แกงพวกหยังสิกินโลด
ตัวร้อนๆอุ่นๆ
ครับ น้ำก็ ต้มน้ำอุ่นๆอุ่นๆกิน
เดี๋ยวซื้อไมโลอันนั้นมาให้
อืม
ไมโลแบบซงอ่ะ ซงกินอุ่นๆเนาะ
นะ ครับ แต่ว่าแฟนรู้ว่าน้องสิกิน
หึ
แฟนรู้ว่าตื่นเช้ามาน้องกินตื่น ยามแลงน้องอาจสิกินนำก็ได้
กินก็สิเป็นหยัง
บ่มันเปลือง
เอ้า
ถ้าเรากินยามแลงนำแหม
อยู่บ้านก็ซื้อให้น้องอีกต่างหากตั่ว
อืม
มีการเปลืองอีก อืม
เพราะ
บ่พอจั่งใดกุ้งเบิดล่ะ
แล้วก็อิ่มนำพร้อม
นี่ไงเอาอยู่บ่
ฮะอิ่ม <laughs> เฮ้ยพอ
เผ็ด มื้อเดียวข้าวเหนียวมาจ้ำนำค่ะ
เป็นข้าวเหนียวเหรอ
หือ
ถ้าเป็นข้าวเหนียวมันยังแซ่บอ่ะ
จ้ำน้ำกับบักหุ่ง
อืม
อืม
แม่
บ่ค่อยกินผักเลยมื้อนี้ บ่อยาก
เป็นหยังคือบ่อยาก
ก็กินอยู่หั้นกินบ่หลาย
อือหือ เพื่อนก็บ่กินคือกัน บ่กินเกือบซุมื้อ <laughs>
ผักเพิ่นบ่มัก
บ่มีมีของมัก <laughs>
ฮะ อืม ยังเอาเหยาะหนึ่ง เผ็ดค่ะ พอแล้ว เตรียมตัวกินข้าวอิ่ม ขนข้าวค่ะ ขนก็บ่ร้อนหรอกค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันลมมันเย็น
อืมมัน
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ